แต่ เป็นเบาหวาน เบาหวานบางคนก็กินบานนะ
โดย
แบบขาดของหวานบ่ได้นะ แต่ก็บ่ให้กินหลาย คือรถ น้องปานี่ใช่ฮะ เพิ่นมาเด่นบ่
นี่ก็อยู่นี่แหละ
อ๋อ
มากินข้าวกินน้ำเฮ็ด
เพิ่นอยู่บ้านนี่บ่
บ้านตูม
อ๋อบ้านตูมคือกัน
โดย
อ๋อ
น้องจ้าก็มา
อืม
ประมาณตอนเที่ยงเพิ่นว่าเฮ็ดกินซุมกัน
อืม
ซุมกันเพิ่นบอก
ตอนเที่ยงเนาะ
โดย เราเช้ากินมาเด้อ
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะเบิดสมองสบอน ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางไทยอีกเทื่อนึง ผมมาพอกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไชใจเกินร้อย V2 อีกเช่นเก่าเช่นเดิม เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มาทาง บ้านโพนสว่างมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาทางเฮือนลุงแก้วขึ้นมาทางนี้อีกมื้อนี้ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ บุญชินพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าหยุดงาน บ่ได้อันนั้นบ่าวเวียงก็มาเล่นขึ้นมาทางนี้เลยบ่ได้ไปอัปเดตทางเฮือนแม่จอนรอบเช้า ขึ้นมาทางนี้ก่อน เป็นบุญเป็นศีลแต่ละบ้านก็แซวๆคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คือว่ามื้อซ้ำกับมื้อโฮมพุ่นแหละมื้อนี้เนาะลุงเนาะ ซ้ำกับมื้อโฮมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิแพนกล้องมาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อทางลุงแล้วก็น้องจ้อย <laughs> เด้อ เป็นอะไรมื้อนี้ คนหลายอยู่บ่ เสียเซลน้ำบ้านเนาะ
อยู่ว่าง
บึ้น เขา เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนะห่อกระต้มมายังแต่บ้านนี่บ่
โดย
คือเก่าเนาะทางนี้เนาะ
ให้ลุงจ้อยเอาข้าวต้ม อย่างเดียว
อยู่ทางอันบ้านนั้นหากระลังผ้าข้าวได้เช้านี่กระปกเปกหากระลังเตรียมเครื่องใบตองมายัง เนี่ย บ่คือกันทางเพิ่นสิเตรียมก่อนพี่น้องเอ้ย
บางคนก็ห่อมานี่ก็มี
บ่
โดย
อ๋อ
สำหรับในเรือนแล้วแม่นห่อก่อนเพราะว่ามัน มื้อนี้มันเฮาก็เฮ็ด ต้นเฮ็ดหยังนั่นแหละ
อืม
ต้นห้อยเงินห้อยหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
นี่ ให้มัน
หลายในอย่าง ช่วงแลงก็หาเครื่องมาเฮ็ดพาข้าว
จัง
พาข้าวพาน้ำไว้จัดพาข้าวไว้ลงตอนเช้า
ลงเตรียมแต่เช้าแต่เช้าคือเก่าเนาะ น้ำบ้านคือกัน
ไปนาแล้ว เพิ่นไปนามีหมู่มาหาเพิ่นไปนา ออกไปนาแล้ว
ไปนาแล้ว
เนาะ
เพิ่นมาหาหมู่บ่
โดย
ทางบ้านก็โอ้ยแซวๆมื้อนี้มื้อคนเข้ามา มื้อ เนี่ยบัดมื้อฮื้อก็เย็นจะบ่อยแล้วมื้อฮื้อ
ต้มเช่นเก่าเช่นเคย
โอ้ ยังไงกระตบ ขนมมุก
ขนมมก
ขนมมุก
ใจหวาน
บ้านเฮาเอิ้นขนมมุกอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นว่าซั่น ขนมจีบบ่
ไปกัน คลำน้ำตาลมันกินบ่ได้
บ่
มันใจหวาน
อ๋อเฮ็ดใจบาน
โดย
กินได้อยู่บ่เวียง <laughs> ขนมมุกขนมจีบพี่น้องเอ้ย คือกันบ่
ชิมลองดูรสมัน
แซ่บอยู่แล้ว
โดย
แต่มันหวานเนาะเวลากระน้ำตาลกินบ่ได้
หวาน
เวลา เป็นเบาหวาน เบาหวานบางคนก็กินบานนะ
โดย
แบบขาดของหวานบ่ได้นะ แต่ก็บ่ให้กินหลาย คือรถ น้องปานี่ใช่ฮะ เพิ่นมาเด่นบ่
นี่ก็อยู่นี่แหละ
อ๋อ
มากินข้าวกินน้ำเฮ็ดกิน
เพิ่นอยู่บ้านนี่บ่
บ้านตูม
อ๋อบ้านตูมคือกัน
โดย
อ๋อ
น้องจ้าก็มา มาประมาณตอนเที่ยงมันว่าเฮ็ดกินซุ่มกัน ซุ่มกันเพิ่นบอก
ตอนเที่ยงเนาะ
โดย เราซ้อมกินมาที่กันไปกันมันแล้ว
แม่นๆ เพิ่นขางัวขาควายหลายบ่อยู่ทาง
ประมาณ3ตัว3ตัวหรือ4ตัวนี่แหละ
ตกเป็นพูดอะไรดูเป็นขาย
โอ้ คุณ700,000 ประมาณเป็น700,000กีบ
ไล่เพื่อไว้เนาะ
โดย
เพราะว่าถ้าเฮาสิเอาเงินกีบ ไปแลกเป็นเงินบาทนี้ มันสิตกอยู่ราวๆ 700,000 อยู่แล้วเนาะ
โดย
ถ้าเอาเงินบาทไปเอาเงินกีบบัด 680,000 เดียว
685,000
มันลงนะ
600,000 680,000ถ้วนเนาะ
แม่น มันขึ้นลงอยู่ 685 680บางมื้อก็มันเป็นบางมื้อ
โดย
เงินมันบ่อยู่มันส่ำเก่า บ้านเฮาจากซื้อบ้านเฮาไปซื้อเครื่องนี่เพิ่นมีแต่ไล่70เบิดเด้
ไก่เนาะไก่ กลมเดือยใช้ไก่เมก
หลายปีแล้วจักบ่
โอ้โหไก่น้องจ้อย
ไก่น้องจ้อยบ่
โดย
หลายปีแล้วน้องจ้อย
โดย
มีเดือยเลยเนาะ
พอดีมาผสมพันธุ์ดาวดาวกับดาวผสมกัน
ลาเพื่อนไม่จอนว่า
โดย
เอามาพี่แล้ว
มาพี่ละ ไก่น้องไก่ทองแล้วซื้อ เพิ่นไม่ได้ซื้อเพิ่น
หาแบบพันธุ์ใหญ่ๆแบบนึงแม้แบบไก่
โอ้โห
โอกแบบนึงอ่ะ ไก่ตี มาเลี้ยงมันยัง
อัน คนหลายสินะโตมันใหญ่บ่ได้
เนี่ยอันนี้โมเมนต์ไก่ตี มันไก่ลูกช่อนซื่อ
เออ โตมันโอก
มันนะ ปลาต้อนปลาดีบ่ได้ไล่บ่บ่ได้มีหวยมีหองบ่
บ่ได้เฮ็ดนำหมู่
โอ้ เงินมาลูกเห็นอยู่ไห้อยู่นะ
นาบ่นาห้องแน่
อ๋อ
มีแต่ พังแยงใส่ในคะนา
แบบมันนาทงนาอย่างแบบมี
ใหญ่ใหญ่ไวไก่มันจ้อย
จักโตไก่น้องจ้อยประมาณ
บ่ฮู้
บ่จักมี
<laughs>
แต่ถามแม่แม่เขาลงหลาถามแม่แม่จังรู้จัก
อ๋อ
มานี่มันบ่ฮู้แล้วเพิ่นจักจักตัวบ่ฮู้ ใหญ่ไว้แล้ว
มีแต่ว่าชื่อบ่
แต่แม่ได้บอก
อ๋อ จักแม่สาวมาน่ะ
ไก่สามแม่
แต่สามแม่ตอนนั้นมีลูกมานำเนาะ
มีลูกนำลูก โอ้ก็จักยังจักโตมันตายฝนตกเนาะ ใหญ่ใหญ่ว่าอะไรเนี่ย ก็หลายหลายยังหลายตัวเติบ
บ่ได้ไปจอบเบิ่งได้บ่เขานำนา แต่ว่ากลมบ่ได้ไปจักเขานำซ้ำเนาะ
เออ
เขารอบ่ เขารอบ่เพิ่นนำ
น่าจะเป็นข้าวกลางนี่แหละยังบ่กลมนำ
คำเขากลางยังบ่กลม
มาฮอดวานนี่ก็ค่ำแล้วบ่ได้เลย
เขา
เลยบ่ทันไปไสเลย
นาบ่เวียงจนนั้น สี่แล้วก็มีเขาโอ้บ่เอาดอกปีหน้านี่มันออกไวโพดว่ะ ออกไวหลายก็มันถึกฝนถึกหยัง
เออแม่น
ถึกฝนเนี่ยมันบาดเกี่ยวหูมันอันนั้น
อ๋อ
มันบ่วิดฝนเด้ มันเกี่ยวจังน้อยนี่หาบ่อนเมียนแน่นี่
มีเถียงกว้างให้อยู่เนาะไว้ตาราง
มันตารางก็ลมมันหยังก็อยากอันนั้นคือเก่าได้ลูกเข้า
ออกเนาะ
มันถึกอายฝนน่ะมันแดงเด้ มันแดงเข้าเฮามันบ่งาม ทำวิดฝนน่ะเฮาไปสีไปหยังก็มันสิขาว อันนี้ถึกอายฝนเข้าเกี่ยวนี่คือว่าบ่ได้ถึกฝนห้ามอยู่ห่างเฮาไป อบกันไว้อยู่กลางเทียงหั้นนะ มาเฮาไปสีเดี๋ยวมันบ่อยากงามบัด อย่าคงสีน้อยที่เขาสีนะมิดเข่ามันบ่ได้ค่อยฮักได้เห็นเขาสีเนาะ
แม่น
มันคงสีใหญ่นะมีเข่าอย่างฮัก มีเข่าอย่างจอย ทางบ้านนี่ไปสีเขาอยู่ทางใดเห็น
มันเดือส่วนมากมันเดือ
อ๋อ
ในบ้านก็หัวเดียวมันบ่ทันกัน
อ๋อส่วนหลายเพิ่นคนไปสีอยู่บ้านเรือบ่
เออ
โอ้
หัวเดียว ที่มีทุนซื้อมาตั้งส่งเสียดีสีดีอยู่
เนาะ
บ้านนี่
นับมือบ้านกันนับมือเริ่มขยายออกเริ่มสิใหญ่ไปเนาะ เริ่มสีนั่นออกไป ทำขยายนี่ก็มีแต่ออกไปโซนพุ่นนะทางนาทางอย่างลุงพุ่นนะเนาะ
โดย
ต่อไปสิต่อกันได้กับบ้านตัวนั้นเนาะ
ขยายออกพุ่นแหละโน่นตัวนั้นแหละ
โดย
บ่เกิน 2-3 ปีก็เต็มแล้วแต่
ยันต่อกันยันจอดกันเลยกับบ้านในอะเนาะ
โดย
บ้านในน่ะบ้านยังชื่อบ้าน
โพนสว่างคือเก่า
โพนสว่างคือเก่าบ่
โดย
โอ้
ตะกี้มันย้ายเกิดย้ายออกมาแต่พุ่นแหละ
อืม
เกิดย้ายออกมาพุ่นแล้วมา หลาย มาแยกเฮ็ดสองวัดผู้ใดก็บ่อยาก เข้าไปตักบาตรยาน้ำอยู่พุ่นพากันแยกเฮ็ดสองวัดบัด
อ๋อมีวัดบ่อยู่ในพุ
มีวัดใหญ่ก็มีวัด
โอ้
บ้านว่ามียาคูเพิ่นว่าจะได้ห้องน้ำนั่นแหละ
อืม
มียาคูเพิ่นว่าจะเสนอทางบ่เวียงว่าตอนนั้น ว่าจะได้
เพิ่นว่าอยากได้น้ำเพิ่นว่าตอนน่ะ
อยากได้น้ำเนาะ
แม่น
ได้น้ำก็ห้องน้ำเพิ่นว่า
โดย แต่บ่ได้เข้าไปหาเพิ่นเลยจักเทื่อ
ก็ยัง บ่ทันได้อยู่เดะเดี๋ยวนี้ก็ได้ ใช้นำเรือนอยู่ส่วนเรือนบุคคลอยู่
อ๋อ โดย
ห้องน้ำก็มีอยู่มันน่ะเป็น
อืม
มันแบบใช้บ่สะดวกห้องน้ำตัวนั้น
โดย
ห้องน้ำเก่า
แต่ว่าเพิ่นยัง บ่พื้นเว้าง่ายๆว่าห้องน้ำอยู่วัดนี่ต้องหลายเด้จังสิพอใช้
โดย โดย
เพราะว่าเวลาแขกคนลงไปแบบบุญแบบหยังเนาะ
โดย
เป็นบุญเป็นศีลนี่
อย่างกีฬามันต้องเฮ็ดห้องอาบห้องถ่ายเนาะ
แม่น
ห้องใหญ่
มีห้องจั่วน้อยแล้วก็ห้องยา
ๆยา
แล้วก็ห้องแขกคน
แขกคนต้องเป็นสามห้อง
อย่างอันนั่นแท้ประมาณ3ห้อง4ห้องห้องน้ำอยู่วัด
สามห้องน่าจะพอดี
เป็นบุญเป็นศีลคือบ้านบ่เวียงนี่
อย่างน้อย
ตอนนั้นน่ะเพิ่นเฮ็ด9ห้องบ่
ว่าแล้ว
ตอนนี้ยังเหลือ5ห้องนึงบัดนี้เพิ่นสิทุบเพิ่นเฮ็ดศาลาใหม่ยันเพิ่นยังสิเฮ็ดอีกอยู่ดอก ห้องน้ำ เพราะว่าเวลา บุญมาแต่บ้านอื่นนั่นคนมาหลายเด้
โดย
คนมาหลายแล้วบ่มีบ่อน นั่น ส่วนหลายนั่นคือ เป็นผ้าปกผ้าป้าอยู่ประเทศไทยเนาะเพิ่นมาเนาะ
โดย
แขกคนไม่ออกไม่ต้นญาติโยมเพิ่นมาบัดหลายเด้ ไปหาลังขึ้นไปตามเฮือนคนพุ่นแหละ มันบ่พอกัน
เห็นบ้านน้อยครับ อันวัดเรื่องวัดเรื่องว่าเเป็นที่พักของยาคูอยู่พอใช้แล้ว ยังขาดแต่ประตูโขงเท่านั้น ประตูทางเข้า
อืม
วัดบ้านน้อยวัดของบ้าน ลงเลย
ยังประตูโค้งเนาะ
ประตูโขงบ่ทันมี
โดย
เฮ็ดแบบ <laughs> เอาไม้เฮ็ดไม้
อื
มันบ่มี
ม
ถ้าว่าพากันปรึกษากันว่าอยากเฮ็ดอยู่ อยากซอกหาทุนเฮ็ด
เนาะ คำว่ามีแบบผู้ใหญ่ใจดีแบบว่าเพิ่นอยากเฮ็ดประตูโค้งเนาะ
โดย
คำว่าเพิ่นอยาก ຊ່ວຍທາງວັດວ່າຊັ້ນຊະ
ໂດຍ
ກໍຕິດຕໍ່ມາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕິດຕໍ່ມາໄດ້ ແລ້ວກໍຊ່ວຍກັນສ້າງສາວັດວາອາຮາມເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືວ່າອັນບ້ານເຮົາກໍຫຼາຍໆເດ້ ຕາມຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນ ຜູ້ບາງຄົນເພິ່ນໂທມາແອ່ນມາຫຍັງ ກໍເພິ່ນໄປເຮັດວັດຢູ່ບ່ອນນັ້ນບ່ອນນີ້ນະ ຫາກລາງເທື່ອກໍມັນໄກເນາະ ມັນໄກແລ້ວເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍ ແຕ່ເພິ່ນເວົ້າຢູ່ ເພິ່ນວ່າໄປສ້າງວັດຢູ່ພຸ້ນຢູ່ພີ້ ບາງຄົນເພິ່ນໂທມາເດັດ ສ້າງວັດແດ່ ແລ້ວເຮັດຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງຫຍັງແດ່ ເຮັດປະຕູໂຂງແດ່ກໍມີ
เพิ่นมี
ເພິ່ນເຮັດແຕ່ລະ ບ້ານ.
คือ ผู้อยากเฮ็ดห้องน้ำห้องในก็มีเนาะ
ໂດຍ.
น้ำห้องใน คือว่าจะเจาะน้ำให้วัดนะ
ໂດຍ.
ก็มีอยู่ทางวัดบ้านใหญ่ของลุงแก้วเองก็เพิ่นก็ต้องการอยู่ เพิ่นก็ต้องการความช่วยเหลืออยู่
ໂດຍ.
โอ้ยให้มาอัปเดตให้แหน่ว่ะพาเพิ่นมาอัปเดตแหน่ว่ะเฒ่าแก่เพิ่น
ໂດຍ.
ไหนบ่มีน้ำใช้วัดวาอารามเฮานี่ เพิ่นก็ยังเข้าก่อน มีแต่ว่าคาเวียกตัวเพิ่น บ่ทันได้ไปเบิ่งจักเทื่อเรื่องวัดเรื่องวาเพิ่น
ໂດຍ ວ່າໜຶ່ງມາກໍເຮົາຢູ່ທາງພຸ້ນເນາະ
โดย
ຊິແລ່ນຂຶ້ນໄປຂຶ້ນມາ ມາພີ້ມັນກໍໄກຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນໄກກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຂຶ້ນມາ ແລ້ວກໍພຸ້ນແຫຼະ ຖ້າວ່າຂຶ້ນມາເລີ່ມເຮັດວຽກຢູ່ ພີ້ກໍ
เริ่มเฮ็ดเวียกเนาะ
ອາດຊິ ໄດ້ ອັນໄປໃຫ້ລຸງແກ້ວນີ້ແຫຼະພາໄປເລາະເບິ່ງ
พากันไปอยู่ โดย
ແຕ່ກໍມີຫຼາຍໆເຂດເນາະລຸງເນາະ
โดย
ຢູ່ທາງໝູ່ບ້ານລຸງນີ້ເນາະ
ยังหลายอยู่
ຍັງຫຼາຍເຂດຢູ່ທີ່ວ່າແບບຄອບຄົວທີ່ວ່າທຸກຍາກລຳບາກ ແບບເຂົ້າຂາດ ແລງແກງຂາດໝໍ້ຄືວ່າ เนี่ยเนาะ
เฮือน มี เฮือนน้อยหลังหนึ่งก็เพิ่นก็ ถามถ้าถามแล้วเพิ่นว่าพร้อมอยู่ พร้อมให้สัมภาษณ์อยู่มันบ่มีเพิ่นเว้า
อืม
เฮือนหลังน้อยแคมทางเด้
อืมบ่เวียงท่วงมื้อนั้นบ่
โดย อยู่
อ๋อ
ดินไม่เท่าอยู่ดินไม่เท่า
อืม
แต่มันอยู่กระต๊อบน้อยๆเนาะ
โดย
อยู่หลายคน4คน5คนลูกเต้าก็ปั๊มกะปี
เนาะ ที่ได้บาง FC เพิ่นว่าคิดว่ามันประเทศลาวเฮานี่บางเทื่อน่ะเพิ่นว่า ประเทศลาวประชากรน้อยอันนี้ก็บ่ได้แม่นว่านั่นนี่ดอก เฮาว่าคำว่าแบบว่าตรวจพลเมืองแบบตรวจอันตัวเลขก็ดีนี่ก็บ่ได้น้อยได้เนาะ
บ่น้อยแล้ว
บางคนนี่อายุ50ปียังบ่มีชื่อนำสำมะโนครัวเนาะลุงเนาะ
โดย
มันแบบ
บ่น้อย
คนตกหล่นหลายนะอยู่ลาวเฮาน่ะเนาะ
บ่น้อยแล้วกวด กวดแท้ๆเลยบ่น้อย
คนเถื่อนหลายบ่ง่ายๆใช่เนาะ
โดย
<laughs>
คือสมมุติตัวเลขในบ้านนี่ก็ยังบ่ได้เอาเข้านำ หลายหลาย
นำบ้านลุงนี่นะ เออ หนึ่งมานี่เพิ่นบ่ได้ไปเกิดอยู่ห้องหมอเนาะเพิ่นเกิดตามเฮือนนี่ก็คือว่าบ่ได้อัน
โดย
จดบ่ได้หยังหั้นนะ
โดย
บ่ได้จดได้แต้มหยังแหละ
บ่ลงทะเบียน
บ่ลงทะเบียนน่ะมันนั่นนั้น ມັນກໍອັນຕົກຫຼົ່ນ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ ຢູ່ປະເທດໄທນີ້ເພິ່ນຊິຕິດຕາມແຕ່ລະພົນລະເຮືອນເນາະ ແບບວ່າຜູ້ນັ້ນໄດ້ຜູ້ນີ້ໄດ້ແຫຼະ ເພິ່ນຊິຈົດຊື່ເຂົາເບິດ ໄດ້ຢູ່ໂຮງໝໍ ແລ້ວກໍໄດ້ຢູ່ບ້ານກໍຕ້ອງໄປເອົາຊື່ເຂົາ ຈັກປີກໍ 7 ປີບໍ່ ເພິ່ນເຮັດບັດປະຊາຊົນໃຫ້ຢູ່ໄທນີ້ บ่าวเวียงก็ลืมนะ
ຄືເຮົາ 18 ປີເນາະ.
ແມ່ນ.
18 ປີກໍຍັງບໍ່ມີນະ.
ຄືบ่าวเวียงเว้านะ 50 ปีก็ยังบ่อยากมี
ເອີ ມີ
<laughs> เพิ่นบ่ได้สนนำบัตรประชาชนนะ เว้าง่ายๆซะ
ເວົ້າໄປຍັງຄົນອື່ນ ເວົ້າຫຍັງ ລຸງເອງຍັງບໍ່ມີບັດປະຊາຊົນ.
ห่าน
ບໍ່ມີໄດ້
<laughs>
ມີແຕ່ສຳມະໂນຄົວນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ ເຮັດບັດປະຊາຊົນ.
ບໍ່ ແຕ່ເຮົາກໍຈົນເຖົ້າເຮັດບັດໄປໄທພຸ້ນໄດ້ ຈັ່ງໄປແລ່ນເອົາ ຈົນເຖົ້າໄປແລ່ນພາສປອດ ໄປເຮັດງານຢູ່ໄທແລ້ວກໍໄປ
ແຕ່ວ່າຈະເປີດ ໄປເປີດບັນຊີ ບັນຊີກໍຍັງເພິ່ນວ່າຕ້ອງແລ່ນບັດກ່ອນ ເປີດບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນໆ
ໃຫ້ນ້ອງຫຼ້າ ສາລາເປີດ.
ໂດຍ
<laughs>
ຕ້ອງໄປແລ່ນບັດກ່ອນ ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ຕ້ອງໄປແລ່ນບັດແລ້ວເອົານາມສະກຸນເຂົ້າຄັກແນ່ ດຽວເພິ່ນຈັ່ງໃຫ້ເປີດ. ດຽວນີ້ແລ້ວຄ່າ ເວົ້າງ່າຍໆວ່າເດັກນ້ອຍໄວລຸ້ນ ຄ່າອັນນັ້ນນີ້ ເພິ່ນຢາກເຮັດບັນຊອກບັນຊີເນາະ ເພິ່ນກໍເລີຍເລີ່ມ ມັນມີການພັດທະນາ ເລີ່ມອັນເຮັດບັດປະຊາຊົນຂຶ້ນມາ ເລີ່ມຂະຫຍັບຂຶ້ນມາຫຼາຍເຕີບ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ. ຫວ່າງຫັ້ນນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ມີເລີຍໄດ໋ ຫວ່າງຫັ້ນ ຫຼາຍ ຫຼາຍຄົນແຮງ.
ຍັງເຫັນມີເງິນມີຄຳກໍຊິກຽມແລ່ນສຳມະໂນຄົວໃຫ້ນ້ອງຈ້ອຍ. ກໍຊິເຮັດບັດປະຈຳຕົວເພິ່ນໄວ້. ນ້ອງສີທອງໄດ້ແລ້ວ ນ້ອງບັດປະຈຳຕົວ.
ອໍ
ນ້ອງຫຼ້າກໍໄດ້ແລ້ວ ຍັງນ້ອງຈ້ອຍ ນ້ອງຈ້ອຍກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເອົາເຂົ້າສຳມະໂນຄົວຢູ່. ຈັ່ງຊິໄປລົມກັບເຈົ້າໜ້າທີ່ ເອົາເຂົ້າເປັນຄອບຄົວດຽວເລີຍກໍໄດ້ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຢູ່ຜູ້ດຽວ. ເອົາຈົດຊື່ເຂົ້າສຳມະໂນຄົວ ເພິ່ນຈົດຕຶກໃໝ່.
ໂດຍ ຍັງອັນ ເຮົາຄືເຮົາຍັງນ້ອຍຊ່ຳນ້ອງຈ້ອຍນີ້ ອາຍຸຍັງບໍ່ນັ້ນນີ້ ຕ້ອງໄດ້ເຂົ້ານຳລຸງກ່ອນ.
ໂດຍ ຊິເອົາເຂົ້າຢູ່ນີ້ກ່ອນ.
ໂດຍ ຖ້າອາຍຸຮອດ 18 ປີຂຶ້ນໄປ
18 ປີ
ຈັ່ງວ່າໄດ້ ເພິ່ນຈັ່ງແຍກອອກ. ແມ່ນ ເພິ່ນຕ້ອງໄດ້ແຍກອອກ ໂດຍ ວ່າຕອນນີ້ຕ້ອງໄດ້ຢູ່ໃນຄວາມດູແລຂອງລຸງກ່ອນ.
ໂດຍ ກໍຊິໄດ້ນັ້ນແຫຼະ ພາເພິ່ນແລ່ນ.
ໂດຍ.
ແລ່ນສຳມະໂນຄົວແລ້ວ ຍັງເຂົ້າສຳມະໂນຄົວໄດ້ ສຳມະໂນຄົວສົມບູນແລ້ວ ຈຶ່ງເຮັດບັດປະຈຳຕົວໃຫ້.
ໂດຍ.
ບາງເທື່ອເນາະ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ໂອ້ຍ ນ້ອງຈ້ອຍມາທ່ຽວປະເທດໄທ ບັດບໍ່ມີບັດ.
ແມ່ນໆ ໄປບໍ່ໄດ້ ໄປບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ຕັ້ງແຕ່ໄດ້ໄປທ່ຽວປະເທດໄທເນາະ. ໂດຍ. ເວົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ F2 FC ເພິ່ນຊວນໄປຫຼິ້ນແຖວໃກ້ແຖວຫຍັງເຮົານີ້ກະ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ແລ່ນຢູ່ແລ້ວ ໃບຂອກໃບຂາວ.
ໄປນີ້ນະ ໄປທ່ຽວແຖວລາວເຮົາກະ ສົມມຸດຂຶ້ນວຽງຈັນກໍຍັງຖາມຫາບັດແລ້ວເດ້.
ແມ່ນໆ.
ໄປຫາບັດ ຫຼືລົງປາກເຊໃຕ້ກໍມີບັດ.
ໂອ້ຍ ຊ່ວງອັນໂຄວິດແລກໆຫັ້ນ ຂະໜາດອອກໄປເຊໂນນີ້ກໍຍັງຖາມໄດ້ບັດ. ຊ່ວງອັນນັ້ນນະ ถามบัตรประชาชนถามใบซักยาช่วงโควิดเนี่ย
แม่น
ได้พากันได้ฉีดยาอยู่บ่จ้ะจุงลุง
เสร็จ
น้องจ้อยได้ฉีดอยู่บ่บ่ได้ฉีดเลย
เจ้าบ่ได้ฉีด
<laughs> พอเวียงก็ฉีดไป
สองเข็ม
สองบอกคือสามเนี่ย
สองเข็ม
ประมาณนี้แหละสามนี่แหละ
สองเข็มพอดีได้
มีใบเพิ่นเห็นใบนั่นให้อยู่
มี ใบนั่นแล้วยาเลย
โดย
ใบฉีดวัคซีน
พอได้อัน ช่วงนั้นมันมี กระแสมาก็คนสิย้านแบบว่าผู้ใดบางคนก็ฉีดโควิดเดี๋ยวก็เป็นรอยเป็นจัง แบบว่าบางคนอาจจะมี พยาธิติดโตเนาะลุงเนาะ
พยา ธิมาก่อนแล้ว
มันบ่ถึกเนาะ มันบ่ถึกกันกับยา มันก็เลยนะ ได้ออกไปยังไม่ได้ออกไปจอบเลยบ่ทางนอกบ่
เป็นกระดุงดาวบ่
แม่
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
ก็ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้น ก็เอาสิ่งนำกันนั่นแหละกับเขาน้องจ้อยน้องหละ
อ๋อเพิ่นก็เอาคือกัน
โดยเอา
อ๋อ แบ่งกันนะเพิ่นเอาไปกินอยู่พุ่น
โดย กินนำกัน
โดย
ตอนเที่ยงมันจะออกไปลิ้นนำเพิ่นก็กินอยู่พุ่น
โดย ยังจะออกไปเยี่ยมเพิ่นอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวสิเข้าไปหาประตูชุนทร ว่าขึ้นมาทางนี้แหละ ประตูชุนทรแต่เมื่อวานนี่เห็นบ่จิตเห็นในคลิปบ่จิตชื่อ เขาบ่เข้าไปให้เพิ่นเมื่อวาน ก็ถ้าเพิ่นได้น้ำก็คือสิดีพอได้นั่นเนาะพอได้ใช้คนเฒ่า อยู่ไปแบบสั้นแหละ บางคน FC บางคนเพิ่นก็ยังบ่ได้ฮู้ได้ว่าอยู่ในหมู่บ้าน ลุงแก้ว คือว่าประตูชุนนี่ แต่เราน่ะเป็นคนทางอันอิหยังก็ละวอน ทางใต้พุ่นในดุงละวอน
แม่นๆทางใต้ เป็นทางใต้หมดแหละ
แล้วหาก็มาอยู่นี่จักปีดู
ก็หลายปีเติบแล้ว
หลายปีเติบบ่
ประมาณ ฮอด10แล้วก็อยาก โดนเติบเลย
โดย
โดนเติบแล้ว10ฮอดแล้ว10ฮอดแล้ว
โอ้
เพราะว่าเราก็มา อยู่ใน กลุ่มเดียวนั่นแหละกลุ่มเดียวกับลุง
โดย เพราะว่า เราว่า หลายใหญ่มาหลายหมู่บ้านแล้วล่ะมานี่คือสิ
อยู่แล้วแหละ
เบิดเด้อยู่แล้ว <laughs> แบบว่าเป็นคนไปเลยเนาะเป็นคนไปเลยไปบ้านใดก็อัน
<laughs>
ได้ลูกได้เมียบ้านนั่นบ้านนี่เลยไปเลยนะบัดนี้บ้านปลายชีวิตเดี๋ยวบ่มีผู้ดูแลบ้าน
หลายเลือกหลาย
แม่น
เลือกบ่อยู่หลายเนาะ
เลือกมันอยู่หลายมันบ่เป็นรักเป็นทานนะ อันเนี้ยบัดนี้พี่น้องก็ยังดีแต่ว่ามีผู้ใหญ่เมตตาแล้ว หลายคนนี่ก็พอได้ชื่อข้าวชื่อน้ำพอได้ชื่อในอยู่ในกิน ปอนยืนดาวเนาะ
แม่น
พี่น้องเลย แวะขึ้นมาเด่นทางนี้คือเก่ามื้อนี้เนาะมาอัปเดตเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าสิมาตูดน้ำน้องจ้อยได้มื้อนี้ว่าเพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นเอาซีด
อืม จูดได้เนาะ
พอดีกินข้าวมาก่อนพุ่นแหละตอนเที่ยงพุ่นแหละรอบเที่ยงรอบบ่ายๆพุ่นแหละพี่น้องยังจะได้ มากินข้าวร่วมพาเพิ่นอีกเนาะ เนาะเช้านี่พากันกินข้าวมาแล้ว ก็เลยแวะเข้ามาอัปเดตให้ FC เบิ่งคือเก่าระหว่าง การเฮาหยุดงานก็พักผ่อนไปก่อนเนาะลุงเนาะเพื่อ สิได้หยุดเทื่อนึงว่าน้องๆเพิ่นก็เมื่อย
ส่งเงินไปนำ
โดย โอเคได้บัดนี้เนาะลุงเนาะจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะสบายดีเด้อโดย